สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โค้ชใหม่BACKHAND PODCAST ครับ หลายคนคงจะเคยเห็นคนที่ตัวใหญ่นะครับ ดูมีกล้าม ดูแข็งแรง แต่ว่าตีแบดได้ไม่แรงนะครับ ตบก็ไม่แรง และถ้าหากอีกอย่างหนึ่งครับที่ตรงข้ามกันเลยเนี่ยครับ คือผู้หญิงตัวเล็กๆ ดูผอมๆนะครับ แขนก็ไม่ได้ใหญ่อะไร แต่ว่าตีแบดได้แรง ตบแรงกว่าคนที่มีกล้ามเนี่ย จนทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงตัวนิดเดียว ตัวเล็กๆเนี่ย ทำไมถึงตบได้แรงจัง ซึ่งครั้งนี้ครับ ผมจะมาชวนคุยเรื่องนี้ครับ ว่าแรงมันสร้างและส่งต่อไปอย่างไร คำตอบของ Kinetic Chain ครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่เคยได้ยินคำว่า Kinetic Chain เนี่ยครับ Kinetic Chain ก็คือการทำงานทุกส่วนของร่างกายเราตั้งแต่กล้ามเนื้อ ข้อต่อ เส้นประสาทเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกันครับ เพื่อสร้างให้เกิดความเคลื่อนไหวนะครับ ผมจะยกตัวอย่างการยกเวทครับ ถ้าหากเราต้องการสร้างกล้ามที่แขนในส่วนไบเซปเนี่ย ก็คือการทำงานของกล้ามเนื้อของเส้นประสาทนะครับ จะสั่งมาที่แขนและไหล่ที่ต้องทำงานประสานกัน เพื่อที่จะให้เกิดการงอที่ข้อศอก เพื่อจะยกเวทขึ้นมานะครับ คือไม่ใช่ว่าจะสักแต่ยกหนักๆ แล้วก็เพ่งเล็งเฉพาะการทำงานกล้ามเนื้อไบเซปเท่านั้นนะครับ จุดประสงค์ที่ผมแบ่งการทำงานแจกแจงออกมาละเอียดแบบนี้นะครับ ก็เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยได้ตัดสินใจครับว่าการออกกำลังกายแบบนี้ท่านี้เหมาะกับเราหรือกีฬาของเราหรือไม่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราต้องการแขนใหญ่ แต่หากเราเจ็บไหล่อยู่เนี่ยก็ฝืนทำไปนะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยที่เข้ามาทำงานแทนอัตโนมัติเนี่ยก็จะพลอยบาดเจ็บไปด้วยนะครับ เพราะว่าทำงานเกินหน้าที่หรือว่าทำงานไม่ตรงหน้าที่นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งการวิ่งครับ หลายคนคงจะรู้กันมาบ้างแล้วนะครับว่าการวิ่งเนี่ยเราจะต้องมีการเกร็งส่วนหลังแล้วก็หน้าท้องเล็กน้อยนะครับ และการจัดกระดูกเชิงกรานเนี่ยก็จะช่วยก่อนที่จะส่งแรงยกมาที่เท้าในระหว่างวิ่งนะครับ และลำตัวครับก็จะเป็นส่วนที่ช่วยสร้างความมั่นคงและความสมดุลในการเคลื่อนไหวให้กับร่างกายเราครับ และส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างแขนและขานะครับ ก็จะช่วยให้เกิดความสัมพันธ์ครับ และเกิดประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหว ทีนี้ครับกลับมาที่แบดบ้าง สำหรับคนที่เล่นแบดไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาระดับไหนนะครับ จะเพิ่งหัดเล่นหรือว่าแม้กระทั่งคนที่ตีแบดเป็นแล้วก็ตาม ยิ่งคนที่เพิ่งฝึกเล่นแบดใหม่ๆเนี่ยนะครับ จำเป็นต้องเข้าใจเรื่องของห่วงโซ่การเคลื่อนไหว หรือที่เรียกว่า Kinetic Chain เนี่ย ผมมักจะย้ำกับนักเรียนของผมแล้วก็คนที่เพิ่งหัดเล่นแบดใหม่ๆตลอดว่าให้ฝึกการใช้ลำดับของกล้ามเนื้อในการตีแบดให้ถูกต้องครับ และให้เหมาะกับกีฬาที่เราเล่นอยู่เสมอ เพราะว่าถ้าหากคนเล่นแบดรู้และเข้าใจการทำงานของลำดับการใช้กล้ามเนื้อที่ถูกต้องแล้วเนี่ย จะช่วยลดการบาดเจ็บจากกล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้ครับ หากเราดูคนที่ตบลูกได้แรงเนี่ย ดูเผินๆนะครับ เหมือนเขาจะใช้แรงส่งจากกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เช่น สะโพก หลัง และการเหวี่ยงแขน เพราะทันทีที่ผู้เล่นนะครับ ตีลูกตบเนี่ย มันจะต้องมีการถ่ายน้ำหนัก แน่นอนครับว่ากล้ามเนื้อใหญ่จะได้ใช้เป็นแรงส่งต้นนะครับ จากนั้นครับ วงสวิงของแบตเนี่ย จะมีการถ่ายน้ำหนักไล่จากกล้ามเนื้อมัดใหญ่สุดคือตัว จากนั้นครับก็จะไล่มาที่ไหล่ แขน ศอก และจบด้วยจังหวะสุดท้ายที่เร่งเป็นแรงส่งปลายนะครับ โดยข้อมือและนิ้วครับจะทำงานร่วมกันเร่งส่งความเร็วเป็นลำดับสุดท้ายก่อนที่หน้าไม้จะเข้า Impact นะครับ จะทำให้เร่งหน้าไม้ให้มีความเร็วได้สูงที่สุดครับ นั่นก็คือตบได้แรงสุดนั่นเองครับ แล้วนี่ก็คือ Kinetic Chain ในการตีลูกตบในแบดมินตันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนครับลองนึกถึงการสะบัดผ้าที่หลายคนน่าจะเคยเล่นนะครับ หากต้องสะบัดให้ปลายผ้าเนี่ยมีความเร็ว เราจะต้องให้ความสำคัญในการใช้ข้อมือและนิ้วใช่ไหมครับ เป็นแรงส่งปลายเพื่อรีดความเร็วเช่นกัน หากถามว่า ทำไมต้องทำอย่างนี้ ก็เพราะว่าแบบนี้ครับ การที่จะส่งวัตถุที่มีน้ำหนักเบา เช่นลูกแบตให้มีความเร็วเนี่ย หลักการง่ายๆครับคือแรงส่งปลายจะทำหน้าที่ได้ดีที่สุดครับ สรุปนะครับ นิ้วคือแรงส่งสุดท้ายที่รีดความเร็วได้ดีที่สุด หรือพูดง่ายๆว่าตีแบตตีด้วยนิ้ว และหลี่เหมาครับ ปรมาจารย์โค้ชจีนผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยสอนให้กับลีชองเวยเนี่ย ก็ให้ความเห็นแบบนี้เช่นเดียวกันครับ ถึงตรงนี้ครับ ผมอยากจะบอกเหมือนเดิมครับว่า อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูด ผมอยากให้ทุกคนนั้นค่อยๆคิดตามครับว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมันสมเหตุสมผลไหม เข้ากับหลักฟิสิกส์หรือเปล่า มีโครงสร้างเพียงพอหรือยัง และถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนั้นลองไปตีดูครับ ได้ผลอย่างไร ก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ท้ายสุดนี้ครับ ผมยินดีน้อมรับคำติชมแบบอารยชน มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวคิดใหม่ๆ เพื่อพัฒนาทฤษฎีให้ดียิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ